อังคุณเรียกฉันมารีบร้อนขนาดนี้มีเรื่องอะไรเหรอฉันกำลังสปาหน้าอยู่ อ้าว นี่มันนันแฟนเก่าคุณไม่ใช่เหรอพวกคุณก็เลิกกันมาสามปีกว่าแล้วเขามาทำอะไรที่นี่
สวัสดีค่ะ
อี ออกไปยืนห่างๆฉันเลยนะเนื้อตัวก็สกปรกเหม็นก็เหม็น
วันนี้ที่ผมเรียกพวกคุณสองคนมา พอดีว่าบริษัทของผมเกิดปัญหาด้านการเงิน พวกคุณสองคนช่วยผมหน่อยได้ไหม
ดูจากสภาพมันสิแค่คนบ้านนอกเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่คุณจะไปเรียกมันมาทำไมคุณมีปัญหาอะไรคุณบอกฉันก็พอจะไปหวังพึ่งอะไรมัน
ช่วงนี้บริษัทผมเจอวิกฤตหนักเงินหมุนไม่ทัน ตอนนี้ แม้กระทั่งเงินที่จะจ่ายค่าเช่าบริษัทก็ยังไม่มี พวกคุณสองคนพอจะมีเงินให้ผมยืมไหม
อย่ามาล้อเล่นสิอังบริษัทใหญ่โตขนาดนี้จะเป็นไปได้ไงที่ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่า
เรื่องนี้เรื่องจริงนะครับ ผมไม่ได้ล้อเล่น ฝ่ายบัญชีโกงเงินของบริษัทและพากันหนีไปหมดแล้ว ตอนนี้ ผมไม่มีหนทางแล้วจริงๆไปไล่ยืมกับญาติพี่น้องก็ไม่มีใครให้ผมยืม ผมไม่มีทางเลือกเลยเรียกพวกคุณสองคนมา
มันคือเรื่องจริงเหรอคะอัง บริษัทของคุณล้มละลายจริงๆเหรอ
ผมคงไม่เอาเรื่องนี้มาล้อเล่นกับคุณหรอก
อังคะไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากช่วยคุณนะคะแต่เงินที่คุณให้มาฉันเอาไปออกรถใหม่แล้ว จริงๆแล้วฉันก็อยากช่วยคุณนะแต่ตอนนี้ถึงแม้ฉันจะอยากช่วยคุณแค่ไหนฉันก็ไม่สามารถช่วยอะไรคุณได้ เออพอดีฉันมีนัดดูหนังกับเพื่อนตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาแล้วงั้นฉันขอตัวไปก่อนนะคะ
มะนาว พี่นพครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงวันเกิดแฟนผมแล้ว ผมซื้อบ้านไว้หลังหนึ่ง ผมตั้งใจว่าผมจะมอบให้เป็นของขวัญวันเกิดแฟนผม พี่นพคิดว่ายังไงครับ
อัง อย่าหาว่าพี่สอนแกเลยนะ เท่าที่พี่ดูมา แฟนคนเก่าของแกที่แกทิ้งเขาไว้ที่บ้านนอก ยังดีกว่าผู้หญิงคนนี้เยอะเลย ถ้าแกจะให้อะไรหรือทำอะไร แกควรคิดให้รอบคอบมากกว่านี้นะ
ครับพี่ นัน คุณกลับไปเถอะ ผมไม่ได้โทษคุณหรอก ผมรู้ว่าตอนนี้คุณก็ลำบาก คงไม่สามารถช่วยอะไรผมได้หรอก
เอาลืมกระเป๋าได้ไงเนี่ย กระเป๋าอยู่ข้างบนอีก
อัง พอดีเดือนที่แล้วฉันเพิ่งขายหมูได้เงินมาสองแสนบาท ถึงจะเป็นเงินที่ไม่มาก แต่ก็คงจะช่วยคุณได้ไม่มากก็น้อย คุณเอาเงินนี้ไปหมุนก่อนนะ
นัน ผมต้องขอบคุณสำหรับน้ำใจที่คุณมีต่อผมด้วยนะ แต่เงินก้อนนี้คุณเก็บไว้ใช้เองเถอะ ที่จริงแล้วทางบริษัทของผมไม่ได้เกิดปัญหาอะไรหรอก แต่เมื่อกี้ผมแค่อยากลองใจพวกคุณสองคนดู ถ้าวันไหนที่ผมเดือดร้อนขึ้นมาจริงๆ จะมีใครบ้างที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยผม แต่ตอนนี้ผมรู้แล้ว คนที่ผมคิดว่าดี คิดว่ารักผม จริงๆแล้วผมคิดไปเองทั้งนั้น วันนี้ผมรู้ทุกอย่างแล้ว
ถ้าคุณไม่มีปัญหาอะไรก็ดีแล้ว ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสินั้น ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ สำหรับเรื่องในอดีตที่ผมเคยทิ้งคุณอยู่บ้านตามลำพัง นัน ตอนนี้ผมก็อายุยี่สิบห้าแล้วนะ ผมยังไม่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งเลย แถมแม่ผมก็ยังมาล้มป่วย แม้กระทั่งเงินที่จะไปรักษาแม่ผม ผมก็ยังไม่มี ผมจำเป็นต้องเข้าไปในเมือง เพื่อที่จะไปหางานทำ คุณก็ดูแลตัวเองดีๆนะนัน
คุณไปอยู่ที่นู่นแล้ว คุณก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะ ถ้ามีเรื่องอะไรให้ช่วย คุณก็โทรมาบอกฉันได้นะคะ
ผมไปก่อนนะ
ค่ะ
นั่นครับ ตอนนี้ผมก็มีทุกอย่างแล้ว ผมเพิ่งซื้อบ้านใหม่มาหลังนึง คุณย้ายเข้ามาอยู่กับผมนะ หลังจากนี้ผมจะเป็นคนดูแลคุณเอง
ค่ะ
ไม่ได้นะคะอัง บ้านที่คุณซื้อต้องเป็นของฉันสิ
ผมจะไม่ยอมเสียค่าโง่ กับผู้หญิงที่หวังแต่ผลประโยชน์อย่างคุณอีก ไปกันเถอะไป